อย่าพูดเสียงดังเลยเฮียเดี๋ยวเขาก็แบนกู นะพี่ยาย ใช่ไหมสุดหล่อ
อืม
ชิบหาย
โอ้โหของเขาเพิ่มเอาเพิ่มเอาของเราแม่งหาคนไม่ได้ไอ้เหี้ย
ตะกี้ผมขอโทษด้วยนะครับทุกๆคนครับ
หมดอ่ะ
ไอ้นี่อ่ะ OBS มีปัญหา
โปชาโป
ชาโปชาโป
ชาโฟ ครับโอเคครับ
เออคือผมว่าน่าจะเอาสีเขียวกันนะครับตอนเนี้ยเพราะว่าผมอยากหลบ ตรงนั้นอะเวลาแบบนี้เราจะโดนกดเพราะว่าเราคือสีหลักอะครับ
เนี่ย อืมแล้วแต่เลยเองเป็นคนเองเป็นหัวแก๊งเองคิดเลย
เออเป็นหัวควาย
งั้นผม งั้นขอ ไม่
เดือนเดียว
งั้นผมขึ้นสีเขียวแล้วกัน
เอ้ยเอ้ยเดี๋ยวกูรีตอมอแป๊บหนึ่งนะ
เองเป็นหัวแก๊งอ่ะคนอื่นเขาตามเองอยู่แล้ว
ถ้าตอนนั้นผมคิดว่า
เดี๋ยวสักครู่ มาเป็นอะไรตอนนี้วะ ดูดิผมเห็นแล้วเห็นแล้วโดนแบน มันเป็นอะไรตอนนี้วะโอ้ยเสียงจัง ชีวิต หยุดอยู่กับคนนี้ ทั้งหัวสวัสดีครับ นี่พี่จะขึ้นแก๊งละน้องๆ ถ้าชอบก็กดไลค์พี่ด้วยนะ เมื่อกี้ OBS เป็นอะไรอีกไม่รู้อ่ะเข้ามาก่อน ขอโทษด้วยพี่ชายไม่เป็นไรไม่เป็นไร ปาปาปาเดาเดา หายไปแป๊บเดียวมีแก๊งแล้วเหรอ <laughs> เอ้ยเองก็ว่าไปก็จะขึ้นแล้วไง ถ้าเขาเรียกแบบไปรวมพลไง หายไปรวมพลไงเออ สร้างเองไงอยากสร้างเอง เกลียดเพลงตอนเข้าแต่ว่า มาแต่ว่าที่เธอแต่มันถึงจุงปุงเลยผม ชิบปุงเลยไม่เจอแล้วผมโคตรคิดถึงเลย แต่เธอ แต่เธอแต่เธอแต่เธอคนเดียวรู้เปล่าไม่เป็นไรครับใครชอบก็ดูใครไม่ชอบก็ไม่เป็นไรครับ ป้าดุงปุงปุงป้าดุงปุงปุง ปุงปังปุงปิง ทั้งหัวใจ โอเคมาละ
โรงพยาบาลนะกำลังไป
มาแล้วพี่ ผมไปเข้าแก๊งแล้วผมไปหาคน
ไอ้ก๊อตล่ะ ไอ้เมฆล่ะ
เนี่ยโอเค
บาลโรงพยาบาลกำลังไปกำลังไป
คนครบปะหรือ9คน
โคบมาแล้วมาแล้วมาแล้วน้องมาแล้วน่ะเนี่ยแพนด้าเนี่ย
แจมแจม
ใช่
พี่ว่าตอนนี้
เออ จะอยู่จะเล่นได้ไหมจะอยู่แก๊งได้ปะเดี๋ยวดันอาวุธให้
คุ้ม ไหมครับ พอดีจะจัด
ได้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 
มันก็คุ้ม
ได้ได้ได้มาวันไหนก็บอกรับไว้ลิด้วย เนี่ย เนี่ยกำลังจะขึ้นเนี่ยรอคนรวม 10 คนเนี่ย
คุ้มอยู่แล้วถ้าเองมีตังค์อ่ะถ้าตังค์เหลือก็จัดไปเลย
พี่ไม่
ขึ้นเลยแต่เราจะขึ้นสีเขียวไงขึ้นหลบ
ทีม
เอาสีชมพูจะอยากได้สีชมพูเหรอ <laughs> มึงเอาสีชมพูไหมอุ่น สีเขียวไม่เท่เหรอสีเขียวสีเขียวมืดๆอะ
พี่ เขียวกับน้ำเงินอะแค่นั้นแหละ
สีเขียวสว่างไม่ได้เหรอวะ
อะไรนะ
สีเขียวอ่อนไม่ได้เหรอวะ
ผมมันเป็นไอเนี้ย
เอ้ย
ครับ
สีเขียวกู
ชมพูออกขาวอะ
ดีครับพี่อุ่นดีครับน้องชาย
ดีกว่ากูเลือกมาแล้วเฮ้ย
ครับพี่
สวัสดีครับ
ผมฟังพี่ครับ ไอ้รวยยังเลยอ่ะตังค์ขอตังค์หน่อยดิ
อันนี้มาขึ้นแก๊งเหรอครับ
นี่ไง
ใช่ครับ
แก๊งอะไรครับ
เฮ้ยนี่คนนี้เขามาถามอะไรนะ
เออ
หัวหน้าครับ เดี๋ยวครับ
ว่าไงครับว่าไง
ชื่อแก๊งอะไรครับ
แกงเราชื่ออะไรวะ
ที่แก๊ง ทูซุกุครับ
ดูสุกุ
ทูซุกุครับ
อ๋อทู
ใช่มันแปลว่าโจรนะครับในภาษาญี่ปุ่น
ครับ
ชายอยู่แก๊งอะไรครับ
ไอ้กอม
เอ่
จนจาก
ว่าจะมายุบแก๊งครับ
อ๋อพี่ชายแก๊งอะไรครับ
Snakehead ครับ
Snakehead สีอะไรครับ
กลมครับ
สักทีสักที
สีตอนนี้สีกรมมีกี่คนนะครับ
ห้า
หมายถึงว่าไงครับ
สีกรมมีกี่แก๊งอะครับ
ห้าคนผมดูแล้ว
น่าจะแก๊งเดียว
ใช่เหรอ
ใช่แล้วก็มีสีน้ำเงินอ่ะน่าจะเป็นน้ำเงินน่าจะเป็นแม่สี
อ๋อสีกรม อืม
สักทีสักที
โอเคครับพี่
ครับ
ทำไมถึง ทำไมถึงยุบอะครับ
จะ reset ใหม่ครับ
อ๋อ
เปลี่ยนเปลี่ยนชื่อใหม่เปลี่ยนอะไรใหม่ทั้งหมด
ถ้าน้องๆชอบพี่ก็กดไลค์ด้วยนะครับ
โชคดีครับพี่ชายแต่ผมเพิ่งมาขึ้นนะครับ
ครับ ครับผม
เกมมาแล้วบอก
แต่นี้ผมมาขึ้น
อ๋อไม่มีสีเขียวยังไม่มีนะ
สีธรรมชาติเลย
อ๋อ อันนี้อาวุธครบกันยังอ่ะ
tier สองอยู่เลยครับ tier หนึ่ง tier สองอยู่เลย
พี่ครับผมขออนุญาตนะครับ
อ๋อ
แต่มีไฟเล่นครับอาวุธน้อยแต่มีไฟเล่นไง
<laughs> แต่สีขาวนี่น่าจะเป็น tier สามน่าจะเกือบหมดแล้วนะ เพราะไปเจอ ไอ้ story ครั้งนั้นอยู่
แอบฟังก่อน
เอเค
โอเคครับพี่ชาย
แล้ว แล้วมันขึ้น tier สองอยู่ตอนเนี้ย สีขาวอ่ะ
สีขาว tier หนึ่งอยู่เลยใช่ไหมครับพวกอาวุธ
เออสีขาวอยู่ tier สองครับ แล้วก็อาวุธ tier สาม
อันนี้หมายถึงแก๊งอยู่ tier สองใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ใช่แต่อาวุธ
อ๋อมีแต่รุ่นใหญ่เลย
tier สามหมดครับพวกนั้น ตอนนี้เรายังอาวุธ tier หนึ่ง tier สองอยู่เลย เราก็ต้องสีนี้ไปก่อนอะ
ได้หมดได้หมด
แล้วค่อยไปชิงสีสูตรก็ได้
ใช่ครับ
ครับขอให้โชคดีครับ
โอเคครับ
ขอบ
ครับ
ขอบคุณครับ
มาพร้อมแล้วตอนนี้10 คนแล้วใช่ไหมเนี่ยขอนับก่อน หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบครบ
ขออนุญาตนะครับ
พาอยู่ไหนอะ
ขออนุญาตนะครับ11ได้ไหมครับ ไม่นับผมด้วยเหรอผม11อ่ะ
ถ้ามี time machine
อย่าชี้ผมเล ยผมไม่ได้มีพิษมีภัยอะไรครับ
จะ ย้อนเวลากลับ ดูแล
น่า
กระทืบไหมครับสีแดง
อืมไม่โดนหรอก
ไม่โดนไม่โดนไม่โดนหรอก
ไม่มีใครคุยกับผมเลยอ่ะ
เล่นไหมเล่นไหม
ใจร้าย
ขึ้นแก๊งก่อนปล่อยแม่ง
10 นาที
ไปซึม ไอ้ก้าวไปไหน
อ่ะ
ปาไปดิ ไปเบียดเบียดกัน เอ้ยพี่เซิร์ชกูเหรอ
มืดจังอะความมืด
ไหนวะ
ไอ้สภาไม่จ่ายค่าไฟหรือเปล่าวะ
ใหญ่มาก
ไอ้น้องผู้หญิงแฟนใครอะเป็นตามมาน่ะ
ก้าวตามแฟนมึงมาด้วยแฟนมึงนั่งจำศีลอยู่
ไฟบนใหญ่มาก
ปรับแล้วมั้ง
มันเป็นของเธอรู้ไหม สักคำมันยัง
ก็มีสูตรอยู่ แล้วพี่จ้างคนทำมายังอ่ะ
ทำได้ทำได้
ถ้ายังไม่จ้าง
เองชอบสีนั้นไหมล่ะสีน้ำเงินอะ
ไม่ ถ้ายังไม่จ้างผมมีพี่อยู่
ยังไม่จ้างเลยแต่ว่าจะเอาสีเขียวอะ
สวัสดีครับ เอ้ยคนไหนพี่เซิร์ชวะ
เอเป็กเหรอ
เฮ้ยเข้ามาแล้วมารวมมารวม
เป็กเหรอ
เฮ้ยข้างในสภาเขาไม่ได้จ่ายค่าไฟเหรอวะ พี่ไปข้างนอกกันพี่
ต้อง พี่ต้องออกต้องเข้าเนี่ย
ดับในประเทศมึงดูดิ
ไอ้เป๊ก แม่งสักที ไอ้เหี้ยไม่ต่อยก็ไม่ตื่น
อีกตัวหนึ่งเหรียญ
ราชาโปอยู่ไหนอะ
อันนี้ผมมี 10 เหรียญอะผมกิฟให้คนเดียวเลยได้ไหมผมมี10
ของใครของมัน
เหรียญในตัว
10 เหรียญเดียวนะอืมใช่ อันนี้คือ10 คนใช่ไหมผมนับไป
ใช่ครับใช่ 10 คน
นับ นับไปเก้าอ่ะ
เอ้า
อีกคนนึงอยู่ไหน
เอเป็กเหรอเอเป็ก
อยู่ไหนชาโป อ้าว ชาโปหายอะ
เสร็จเฮ้ย
แป๊บนึงนะครับ
ใจเย็น
ชาโปหายไปไหนอะ
เฮ้ย
เดินหลงในบ้านสภาเปล่า
OBS กูเป็นที่อะไรอีกแหละ โปรแกรมอัดคลิปผมเป็นไรไม่รู้ครับตอนนี้ครับ
แล้วก็ ระหว่างรอเดี๋ยวตัวแทนแก๊งสักคนหนึ่งก็ได้ครับไปที่ห้องลงทะเบียนเนาะ ห้องลงทะเบียนครับ
นะครับ
คนที่อยู่ในแก๊งนะครับที่จะขึ้นวันนี้เนาะ10
สักครู่นะครับ
คนแรก
ครับ
ใส่ให้หน่อยครับ
โอเคครับได้ครับ
ครับระหว่างรอ
ตอนนี้เป็นไงบ้างครับตีมมายังครับ
แล้วก็โลโก้ด้วยนะครับ
ได้แต่โลโก้ยังผมบอกเขาว่าโลโก้ยังไม่มีครับ
โอเคไม่เป็นไร
โอเคครับ
แล้วก็สูตรนี่คือมีแล้วใช่ไหมครับ
อืม มึงรู้ชื่อคนไหมมึงไปแท็กให้หน่อยดิ ไปมึงอุ่นอยู่ปะ
ฮะมีแต่มึงคนเดียวรู้ มาละมาละ ใจเย็นครับใจเย็นครับใจเย็นครับกูเสียตังค์ละวะ
เดี๋ยว
นี่มันเสื้อแก๊งไม่ใช่เหรอวะ
เอ้าผมรูดนะ ใจฉันก็มีอยู่เท่านี้ ตกหลุมรักรอบที่ลา มองยังไงก็แพ้ทุกทางไม่รู้เป็นอย่างไรไม่ใช่แคท ผมรู้แล้วทำไมเน็ตมันปิงเอ้ยพี่รู้แล้วทำไมเน็ตมันปิงไอ้นี่อ่ะ พี่ไม่ได้ต่อสายแลนอ่ะ ขอโทษนะทุกคนด้วยนะครับ ที่วันนี้มีปัญหาจริงๆรู้เป็นอะไร มองยังไง ว่าน่าโอ้ย ขอโทษครับ ไม่ใช่ขอโทษ ในที่ ขอโทษ ขอโทษ ขอโทษป่าเป้ เฮ้ยเอ็งอย่าขำดิเฮ้ย ฉันได้ที่ได้ไหม ใจฉันก็มีอยู่เท่านี้ ตกหลุมโอ้ยเกลียดเพลงเปิดประเทศนี้จังวะ มองยังไงก็เห็นคำว่าน่ารัก เราก็จะหงอยแล้วก็จะตลกดีนะ <laughs> ตลกกัน ไอ้ในร้อยพัฒนารักถึง101จะไม่ร้อยจะไม่ไหนจะไม่ร้อยเสร็จ คิดถึงจุง ปุงรักชิบปุงเลยไม่เจอแล้วผมโคตรคิดถึงเลยถูกใจแต่เธอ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 คนเดียว น่ารักคิด นอนละอ้าวฝังดีครับ นอนแล้วต้องมาบอกส่วนตัวนะมาบอกในนี้ไม่ได้นะ ต้องบอกส่วนตัว ปุ้งปุ้งปุ้งเป่ง ปุ้งปังปุ้งปิงปุ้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 ง กด space bar อะไร <laughs> ไม่ต้องกดเองอย่า
เอาชื่อแก๊งอะไร
สีเขียวเข้ม
ไม่ชื่อแก๊ง
ต่อแถวสองแถวแถว
ชื่อแก๊งอะไรวะ
ชื่อแก๊งอะไร <laughs> หัวหน้าแก๊งลืมชื่อ
ไม่เอาไม่ถ้าเอาชื่อแก๊งเนี่ยนามสกุลผมอะเห็นปะฟอเรสอะ
ตัว
เห็นปะพี่เห็นปะ
แก๊งอะไรนะ
ฟอเรสอะเห็นปะมันเป็นชื่อแก๊งเก่าผมนั่นแหละเห็นปะ
ไปนอนอกบ้านไปนอนอกบ้านไม่ได้ครับบ้านไม่มีอก
เห็น
นั่นแหละมันสามารถทำสูตรได้เลยเว้ยแต่ถ้าพี่จะเอาชื่อนั้นอะพี่ต้องไปทำออกโลโก้เองแล้วเดี๋ยว
ใช่แต่พี่จ้างเขาออกแบบไปแล้วดิพี่จ้างเขาออกแบบไปแล้ว
เอาแบบ
สวัสดีครับพี่ จอย เดินก็ได้
ตอนนี้ครบยังตอนนี้ครบยังอ่ะ
ครบแล้วครับพี่
2 4 6ครบแล้วใช่ไหมเอ้าหายไปในอีกหนึ่ง
ใครหาย
แฟนมันไปไหนอะ
อย่าเชิญสิครับ
อยู่นี่ครับอยู่นี่ครับ
ไหน
ครับ
เอาเลยลุง แคปเจอร์ หนึ่งสอง
ลุงเฉย
หนึ่งสองสาม
สักครู่
เฮ้ มันยาวอ่ะ
โทรศัพท์กูกดไม่ติดว่ะเฮ้ยปกติใช้แต่โนเกียโอนเล่นไม่เป็นว่ะ ไอโฟนเขาเล่นไงวะเนี่ย
ไม่ชอบไอ้เมฆมันเอาหน้ามาใกล้ไหลวะ
อ๋อได้แล้วได้แล้ว อยากซบอกก็ไม่บอก
เอ้า
สาม ที่ทูวัน ไอ้ยกดถ่ายไม่ติดวะ กดถ่ายไม่ติดเฮ้ย
พฤหัสศุกร์เธออยู่ไหน
เอ้า เอ้า
พร้อมหรือยังครับ 10 คนแรก
เสาร์อาทิตย์อยู่ด้วยกันไหม
แล้วครับพร้อมแล้ว
หัวหน้าแก๊งมาที่ผมครับแล้วก็อีก4คนต่อแถวครับ
เธอทุกวัน
หัวหน้าแก๊งแต่ละ5คนครับหัวหน้าแก๊งมาที่ผม
ทีละห้าคน
ถ่ายไม่ติด
มานี่มานี่หน่อยครับอีกสี่
เธอ
อีก5 คนต่อแถวคนนั้น
นี่หน่อยอีกสี่
อีก5คนต่อแถวคนนั้น
ผมสี่นะครับแล้วไปตรงนนห้า
เราหัวหน้าแก๊งใช่ไหมครับ
ทำไมมันสะดุดจังอ่ะ
นะครับ ใช่ครับ
โอเค ขอบัตรประชาชนแล้วก็ ลงทะเบียนได้ครับ บัตรประชาชนครับ
ทำไมมันสะดุดจังอะครับผมงงมาก ผมขอโทษด้วยนะครับถ้าวันนี้มันสะดุดเกินไป
เรียบร้อยครับ
หรืออะไรยังไงผมก็ต้อง ขออภัยทุกๆคนคนดูทุกๆคนทุกๆท่านด้วย
ขอบัตรประชาชนครับ
มันดีที่สุดในใจแล้ว
ครับ
พี่ชายไม่ใช่หัวแก๊งหรอครับ ไม่พี่ก็เป็นรองก็ได้ไง ไม่ต้องเป็นแป้งอะไรมากมายก็ได้หรอกเธอ แค่เท่านี้ก็น่ารักดีอยู่แล้ว ที่ได้เป็นเธอยังมีนัดเดียวที่เป็นเธอ
เรียบร้อยครับทางนี้ได้นะครับ
ต้องไปผับละ
ข้างหลัง ทางนี้สองคนนะ
จะพิเศษมากกว่า เป็นวันที่ขึ้นแก๊งที่วุ่นวายมาก เฮ้ยสวัสดีครับ CJ พี่ CJ สวัสดีครับ
สวัสดีครับน้องสวัสดีครับ
ไอ้เหี้ยท่าเดินเหมือนบิ๊กสโมกเลยวะ <laughs> มึงรู้จักบิ๊กสโมกวะ
ไอ้เฮียนี่ครับ ทำไมจะไม่รู้จักไอ้คนที่มันแรปเปอร์ใช่ไหม
ใครยังไม่ได้แหวนทางนี้นะครับ
ไม่ใช่
มันชอบสูบกัญชา
ที่มันตัวอ้วนๆใน GTA แซ
ตัวสูงสูงโยงๆใช่ไหมผม ใช่ไหม
เห็นไหมครับ
นอ่ะ
มึงมั่วแล้วไม่ใช่กู
ได้แหวนไหมอ่ะ
ใจเรา จะงดงามเท่าดวงใจของเธอ ฉันว่าไม่มี
เดี๋ยวผมพิมพ์นะครับแป๊บนึงผมต้องเหม่อพิมพ์ครับ
ละ
อะไรนะ
เฮ้ย เสร็จนี่เราหาไปกระชับมิตรพวกเราปะ
ไม่แปลแล้ววะ
ห้าห้าอะไรเงี้ยตีกันเองอะ
ใช่ไหม
เก้า กูยังไม่ได้แหวนเลยเก้าเก้า
ไปเอาดิ เขาน่ะ
อย่างพี่เลนอะ เฮ้ย แบบนี้ เฮ้ยอย่าต่อกันเอ้ยอย่าต่อยกันหน้าสภาเดี๋ยวเขาว่า
เพื่อนเน็ตโคตรปิง
เอ้ยมันเหมือนแบบเด็กน้อยไม่เคยขึ้นหอนี่มันลุมปีนนี่ ใครได้ใครทั้งนั้นที่เธอยิ้ม พี่ชายกด F กด F ไอ้เหี้ยโดนสภายิงล่วงอ่ะ กด F พี่ก็โดนสภาสอยดิ สภากาชาดอะ หันหน้ามาดีดิจะแคป
มันมีบัตรประชาชนยังไงวะ อะ
เออเท่เท่เท่
ก็ได้
มีใครยังไม่ได้แหวนแก๊งไหมครับ
อ่ะโอเคมา
ยังครับ
ขอบัตรประชาชนครับบัตรประชาชน
ได้แล้วครับได้แล้ว ใครก็ไปเอาเลยเด้อ
ได้บัตรประชาชนครับ
สภามันเทรดอะไรนานนะ
ฮัลโหล
ฮัลโหลครับ
ครับเอาบัตรประชาชนครับ
อ๋อบัตรประชาชนก็ตรงไหนครับ
กดนำแผ่นเลข7 ก็ได้ครับ
ที่บัตรประชาชนแล้วกดใช้ครับ
กดใช้ได้ไหม ไม่ดีครับโอเคสักครู่นะ
อ๋อนี่ครับ เห็นไหมครับสภาครับ ลามีมาเดไฟที่บินอยู่ไรร้อนเธอ
เรียบร้อยครับ
ขอบคุณครับ เฮ้ยใครยังไม่ได้แหวนแก๊งไปเอา ไอ้ก๊อตไอ้เมฆอะไรได้ยัง เป็กได้ยัง
แล้ว
เขาได้กันหมดแล้วไม่ใช่เหรอ
เอาเหรอเอามีกูคนเดียว
เออแล้วกูเป็นอะไร
<laughs> ยังไม่ได้
เอ้า เอาแล้วกูเป็นอะไรวะเอ้าเอ้า
เอาอีกแล้วเอา Steam ผมเป็นไรอ่ะมันขยันหลุดจังอ่ะ
ทำไมเนี่ย
ไปกิน
Thank you thank you โอ้ยมีความเครียดเลยนะวะ
สี่พัน 4,000คนกันเองมา4,000
กัญชา โอ้โห
เออถือว่าทำบุญทำทานนะ
<laughs>
เดี๋ยวได้ถูกหวยแน่นอนคนเนี้ย
พี่ให้มันไปเถอะทุกวันนี้มันจะแย่งข้าวหมากินอยู่แล้วพี่
โห เฮียนี่ปากดี
เฮ้ยโอ้โห พี่มีเงินแดงครับผมขอซื้อต่อหน่อยพี่
มี
มีเท่าไหร่อะพี่
43 บาท
โอ้โห
พี่วันนั้นพี่อยากตีไม้ไว้พี่ก็เลยเดินไปตีไม้ติดแม่งติดอย่างละทีเลยอะ
ติดเลย โอ้โหเกินไป
tier หนึ่งมันก็100 tier สองมันก็ทีเดียวเลย
ผมไม่ผมขาดแค่เงินแดงอะพี่
อีกขายาย
ดูเอาโคเคนขายวะ
พี่เอาเขียนมา
ให้โคเคนหายไปไหนวะ
ไอ้เป๊กเสียงเบาจังวะไอ้ เอ็งพูดเลยนะ
ใครพูด
บอเลขอะไรอ่ะ
วอลเลข66พี่
สกายเลย
คนเข้าเต็มกราฟอะ
ครับ
ส่งส่วนตัวเลยนะ
เอ้ยนี่ลูคัสรับเลย
ส่งมาทางผมส่วนตัวก็ได้ครับพี่ชื่อลูคัสนะครับ
อย่ามาจี้ใจมันมากไป
โอเคครับ
มันจะเป็นบ้าเรื่องเล็กจะกลาย
ครับ
นี่เรียบร้อยยังครับ
เป็นเรื่องใหญ่
เรียบร้อยแล้วครับ
โอเคครับผมครับอันนี้ถ้าเล่น airdrop อะไรต้องเล่นแก๊งใช่ไหมครับ
เอฟเฟกต์ได้ยินกูปะเนี่ย
ใช่ครับรอสูตรลงก่อนถึงจะเล่นได้ครับ
อืมโอเคครับ
ถ้าเร็วสุด
ใจเย็นใจเย็น
ก็
อย่ามาจี้ใจมันมากไป
หลังรีโมงเที่ยงคืนนี้ก็น่าจะได้ละถ้าเร็วสุดนะครับ
มันจะเป็นบ้าเรื่องเล็กจะกลายเป็นเรื่องใหญ่
ใช่ใช่ หรือว่าจะส่งสูตรถ้าส่งสูตรเร็วก็ได้เลย
โตโน่
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
อืมครับ
ถ้าส่งเร็วก็ได้เร็ว
อันนี้คือจะอันนี้คือยังจะไม่ส่งโลโก้ใช่ไหมครับ
โอเคครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เสียงเบาเสียงเบาเสียงเบา
ไม่ส่งครับว่าจะส่งพร้อมสูตรอะครับ
โอเคครับได้
ใช่เบา
โอเคครับขอบคุณครับ
แล้วก็เมื่อกี้หัวหน้าแก๊งเมื่อกี้คุณน่าจะเหมือนเมื่อกี้ไม่รู้ว่าได้ยินหรือเปล่า
โอเคครับเมื่อกี้ผมอะ
เหรียญเทียอยู่กับให้ใครไปเมื่อกี้
ผู้หญิงอะชื่ออะไรนะ
เสื้อแดงๆนะผู้หญิง
จำไม่ได้ละ
เหรียญเทียจะมี60เหรียญสวัสดิการของชาติ ก็1เหรียญเท่ากับ100
ทำไมแก๊งเราเป็นคนปัญญาอ่อนเยอะจังวะไอ้เหี้ย
แล้ว ยาอ่อน
กูท้อเลย
เพิ่งพูดอย่าเพิ่งพูดไม่ได้ยินไม่ได้ยินสภาไปนึง
โอเคครับ แล้วเดี๋ยวมันจะไม่ให้จะไม่ให้ผมตลกเลยรู้ว่าทำอะไรนะไอ้นั่นก็ตีใจไอ้มันบางไปมันจะเป็น ไอ้เหี้ยกูจะบ้าตายสัส
ไอ้นี่ก็ดีด
แจ็คก็มันทำอะไรของมันวะ
ติดเลย
ท้อไว้เหี้ย เออท่านี้แม่งเหมาะว่ะ
ใครใครที่ยังไม่ได้เหรียญซ่อมรถ
มีไม่ได้ครับ
เหรียญมีส่วนลด100เวลาไปซ่อมรถนะ มารับทุกวันจันทร์
จะทำให้เราไม่ได้ไป เป็กได้ยังเอ้ยไอ้นี่ไม่ได้ก็ไม่พูดเนาะมึงก็พูดสิ
ได้แล้วได้แล้ว ไอ้ก๊อตได้ยังไอ้ก๊อตได้ยัง
ได้แล้ว
ไอ้คนไปเอาเหรียญซ่อมรถ และเรื่องทุกอย่างมองฉันทุกใจ รักด้วยหัวใจเอ้าเป็นอีกแล้วเหรอ รักฉันมันเธอไม่เคยเจ็บสักครั้งและรู้เอาไว้ว่าคนที่ยืนข้างเธอกัน โอ้ยทำไมมันสะดุดบ่อยจังอ่ะผมไม่รู้อ่ะ ผมขอโทษด้วยนะ ผมไม่รู้จริงๆอ่ะ เหมือนครั้งแรกที่เธอได้ โอเคผมว่าถ้าอย่างงั้นวันนี้ก็น่าจะได้แบบแก๊งก็น่าจะจบเรียบร้อยแล้วครับผมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะเพราะว่ามันก็สะดุดด้วยเดี๋ยววันหน้าผมจะเตรียมตัวใหม่ดีๆนะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวเรื่องแก๊งเรื่องโลโก้อะไรเดี๋ยวให้ลงดู สวัสดีครับสวัสดีครับน้องชายพี่ โอเคครับบ๊ายบาย